เราก็ <coughs> วางปั๊มน้ำลงแล้วนะ ดูดน้ำ ดูพวกมัน เป็นเพียบเลย วันนี้ตื่นสายครับ ปกติผมมา6 โมง เลทไปชั่วโมงหนึ่ง เราถ่ายน้ำออก แล้วก็เดี๋ยวไปปรุงอาหาร อันนี้อาหารไว้สำหรับแบบ หิวตอนดึกหรือหิวตอนอะไรแบบเนี้ย เปลี่ยนน้ำบ่อยๆครับ
ตอนนี้น้ำยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ
เดี๋ยวสักหน่อยก็จะใส่แล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำ
เดี๋ยวเราจะ เอาฐานอาหารไปเติม ครับ ไอ้พวกไหนอยู่ใต้หลังคาบ้าง แต่ กลัวแต่มันไม่ออกมากินข้าวนี่แหละครับมันจะตัวเล็ก มันหลบน้ำกำลัง ดำเนินการสูบน้ำอยู่ เอาอาหารไป มันจะเติมอาหาร
อาหารนี่กิน2 วันถึง
No เดี๋ยวเราจะ รอ <coughs> โหนาฬิกาปลุก เตือน ระหว่างรอเมื่อกี้ก็ฉีดน้ำให้ใส่ตัว นี่เป็นยังไง ดื้อซนมากตอนนี้ อายุ1 เดือน ในช่วงนี้หน้าร้อนตอนกลางวันต้องแบบ มาฉีดน้ำให้บ่อยๆ ตื่นกันยังเนี่ย หิวยังเนี่ย น่าจะไปหลบอยู่ใต้หลังคากันเยอะเยอะอยู่ พอสมควร แต่ตอนนี้รู้สึกดูน้อยๆดูเบาบาง น่าจะไปอยู่ใต้หลังคากัน ไปหลบฝนมั้งฝนมันตก นี่ อาหารที่เราผสมแล้วนะครับก็จะ ประมาณนี้กินวันละเท่านี้ ไอตอนเช้า เที่ยงเย็น ตอนนี้ระดับน้ำก็ ลดลงไปสักนิดนึงแล้ว ดู ความตัวใหญ่และความขี้เล่นของมัน มันดื้อนัก นี่ครับ ไปซ่อนอยู่ตรงนู้นด้วย มันน่าจะอยู่ใต้หลังคาอีกเยอะนะ เดี๋ยวน้ำลดเสร็จปุ๊บเราเติมน้ำค่อยจะให้นะ จะได้กินแบบสะอาดสะอาด เดี๋ยวดูมันไปเพลินๆแล้วครับอายุเดือนหนึ่งครับ โตไวมาก โตไวสุดๆ แล้ว ตอนนี้มา7 โมง ใช่ไหม อ้วน อ้วนเรา เครื่องดูดน้ำก็ ทำงาน ใช้เวลานิดนึง ไป แล้วนิดนึง โอเค เปลี่ยนน้ำให้ทุกวันจะได้สะอาด จะได้ไม่มีโรคนะครับ กินอาหารก็เก่ง โตก็ไว พวกที่หิวหนักไปแล้วพวกที่หิวหนัก มันรอไม่ไหวแล้วพวกนั้น เดี๋ยวผมจะ น่าจะสูบน้ำเสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวจะเติมน้ำเข้าแล้วก็ให้อาหาร ไปพี่อ้วนโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อย ตอนนี้น้ำแห้งแล้วผมเอาปั๊มน้ำขึ้นไปละ โอ้อย่าเพิ่งหิวกันดิรอป๊าป๊าเติมน้ำก่อน ผมก็จะเติมน้ำ ก็จะเหลือค่านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรอยู่เดี๋ยวเติมเข้าไปน้ำก็ใสเลย แต่เปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนให้ วันนึง ออกมาจาก
ใต้หลังคาได้แล้ว
ใส่น้ำไว้เฉย ให้น้ำมัน โอเค โอ้นี่เติมน้ำไว้ เติมน้ำสักประมาณ ครึ่งตัวมัน เพราะว่าเอาแพออกแล้วไม่มีที่ให้เกาะแล้ว นอกจากจะขึ้นไปอยู่โซนแห้ง เติมน้ำก่อน ไม่รู้จะหิวโซครับ ไหนใครหิวโซ แอบมากินก่อนเหรอ ไม่รอกินพร้อมเพื่อนเหรอ แอ่งน้อยๆนั้นก็อยู่กันเป็นชุมชน ลงไปแช่น้ำไป น้ำสะอาดแล้วไปล้างตัว อีกประมาณ5 นาทีเราก็จะให้อาหารมัน เดี๋ยวต้องเสริมวิตามินหน่อย แต่ชุดนี้แข็งแรงอยู่นะครับ ผมเลี้ยงมายังไม่เป็นไรสักตัวเลย ไม่ค่อยกัดกันด้วย <coughs> ขายไปแล้ว500 ตัวแล้วก็เมื่อวาน คนมาขอซื้อไปตกปลา15 ตัว โอ้โหตัวนั้นใหญ่กว่าเพื่อนเลย กินอะไรเข้าไปวะน่ะ ฮะว่ากินอะไรเข้าไปวะ ตัวมันเป็นบอลลูน รอแป๊บ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มหว่านอาหารให้มันเลย ถ้าจะหิว เอาเนี่ย กินเหมือนปลาดุกเลยครับบูบวับบูบวับ จะบอกใจเย็นๆใจเย็นไม่กินให้หมดทุกคน ค่อยๆกินลูก มาลงมากินข้าวกับเพื่อนเร็ว รอนาน1 ชั่วโมง
ผลิตเอง และชุมชนนู้นก็
ก็เหวี่ยงไป เอาชุมชนกบน้อย โอ้ตัวนั้นเขามีแอ่งน้ำส่วนตัว ลงมาลงมา โอเคเราก็จะให้ประมาณนี้นะครับ ไม่หมดหรอกตรงนี้เราก็จะหวานไปอีกนี่ เอาไปอีก ค่อยๆกิน ครับ ก่อนสงกรานต์ผมก็ไม่ได้ไปไหนอยู่ดี ต้องมาคอยให้อาหารโอ้โหตรงชุมชนน้อยนั้นตรงนั้นหมดละเพิ่งหวานไปเมื่อกี้ เราก็จะหวานไปอีกสักจึงนึงเอา โอเค เอาชึบ โอเค นี่ก็มาดูตรงนี้กิน หมดอีกแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ กินเร็วจริงๆ
จะเข้าหวานแล้ว
เดี๋ยวมันบางๆของนี้อันนี้ไป
I'm gonna be fine.
กบกินอาหารกบกินอาหาร
Can I heal the wounds?
จิ้มเอาจิ้มเอาเลย
Because of you. If you wanna be in my way, 'cause of me. The stars were shining to me.
แป๊บเดียวหมดครับหวานเลย
Whispering, I want you to know you're my world.
สองตัวอ้วนนั้นอ่ะ กินซะ
โอเคผมก็จะขอจบคลิปเท่านี้นะครับวันนี้ ภารกิจยามเช้าเสร็จแล้วต่อไปเป็นช่วง โอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
ตัวใหญ่ๆ แข็งแรงปลอดโรคแน่นอน
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way, 'cause of me. The stars were shining to me away, whispering, I want you to know you're my world. Every time I'm crazy, it's because of you. If you're looking right at me because of love, to me it's a pretty wonderland. Do not make me cry again. I need you right now. I'm gonna be fine. You left me alone. Can I heal the wounds? My